สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์ พานิพัฒน์ ครูโรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล ตำแหน่งครูคศหนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สังคมออนไลน์ในการติดต่อสื่อสาร จากการสำรวจนะครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอยู่บนโลกออนไลน์ คนไทยใช้สมาร์ทโฟน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนไทยออนไลน์ผ่านมือถือวันละ ห้า ชั่วโมง เจ็ด นาที ด้วยรัฐบาลมีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีภายใต้ Thailand สี่จุดศูนย์ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย โลกยุคโลกาภิวัตน์และพฤติกรรมการใช้เทคโนโลยีของนักเรียน ผู้สอนจึงพัฒนานวัตกรรมด้านสื่อการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า Computer Fun ขึ้นมาครับ ถ้าเราทุกคนเคยใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีเว็บไซต์มากมาย หลายประเภททั้งที่มีคุณภาพและไม่มีคุณภาพ ซึ่ง Computer Fun ได้ฉีกคาบบทเรียนแบบเก่าๆ ให้มีการตอบสนองต่อความต้องการ ความสนใจของผู้เรียนมากยิ่งขึ้น โดยจะยึดหลักองค์ประกอบของบทเรียนมัลติมีเดีย ที่ประกอบไปด้วยสื่อประเภทต่างๆ ทั้งที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ รวมไปถึงอินโฟกราฟิกอีกด้วย สำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ในนวัตกรรม ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการจัดประสบการณ์ในการปฏิบัติงานให้กับผู้เรียนเหมือนกับการทำงานในชีวิตจริง ผู้เรียนได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา วิธีการทางวิทยาศาสตร์ การรู้จักการวางแผนในการทำงาน ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง Learning by Doing ของจอห์น ดิวอี้ และหลักการพัฒนาการคิดของบูม หก ขั้นตอน โดยมีครูเป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ นักเรียนจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คิดและเลือกหัวข้อเรื่อง สอง วางแผนการทำงาน สาม ดำเนินงาน สี่ เขียนรายงาน และก็ ห้า นำเสนอผลงานต่อผู้ที่สนใจ และที่สำคัญนะครับ ผู้พัฒนาได้ศึกษาพัฒนาไปพร้อมกับการทำวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้น โดยใช้ชื่อว่าการพัฒนาบทเรียนที่ส่งผลต่อความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ส่งผลให้นวัตกรรมมีประสิทธิภาพครอบคลุมในด้านเนื้อหา สามารถนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังส่งผลให้เกิดความพึงพอใจกับการใช้นวัตกรรมอยู่ในระดับมากอีกด้วย แน่นอนว่าจุดเด่นของนวัตกรรม Computer Fun คือนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบเครือข่าย เว็บไซต์ และช่องทาง YouTube Computer Fun โดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ในห้องเรียนอีกต่อไป อีกทั้งนวัตกรรมได้ถูกออกแบบมาเป็นแบบอินโฟกราฟิก มีรูปแบบทันสมัย มีสื่อมัลติมีเดียที่หลากหลาย และสามารถเข้าถึงได้ง่าย ทำให้นักเรียนเกิดความสนใจ ในการศึกษาเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงสามารถนำเนื้อหาสาระในรายวิชา ไปบรรจุในแอปพลิเคชัน หรือในเว็บไซต์ได้ เมื่อมีการเผยแพร่นวัตกรรมนี้ออกไป ทำให้มีผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาอย่างมาก จนทำให้ผู้พัฒนาสามารถเก็บค่าโฆษณาจาก Google จนเกิดเป็นรายได้พิเศษอีกด้วย ทั้งยังเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนครูและผู้บริหารสถานศึกษา โดยนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น เพื่อนครูในรายวิชาต่างๆ สามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาของตนได้ และผู้บริหารสถานศึกษาสามารถนิเทศการสอน ประเมินกระบวนการจัดการเรียนรู้ ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตามก็สามารถประเมินได้ทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายอย่างมาก ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอีกด้วย นอกจากนี้นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น สามารถเผยแพร่ต่อผู้ที่สนใจ และสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เกิดภาพลักษณ์ที่ดี และสถานศึกษาได้รับความไว้วางใจต่อผู้ปกครองชุมชน ต่อไปในการส่งบุตรหลานมาเรียนในสถานศึกษาแห่งนี้ และตัวครูผู้สอนเองประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่น ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้วยการเข้าร่วมอบรมต่างๆ ทั้งยังมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าประชุมอบรมจากหลักสูตรต่างๆ เช่น การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ การเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch และนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอด สั่งสอนและฝึกฝนให้กับนักเรียนต่อไป อนาคตของเด็กไทยอยู่ที่ความเอาใจใส่ของครูทุกคน ขอบคุณครับ